ช่วงเวลาแห่งความบันเทิงต่อไปนี้ คณะเกศทิพย์ขอเสนอ นิยายชีวิตรัก เข้มข้น จะเป็นประพันธ์ของกรุงยอฉัตร มาทวีหนุ่มชาวไร่ที่พอใจกับการใช้ชีวิตอยู่กับตายายโดยไม่สนใจกับการเป็นทายาทเศรษฐีที่บิดาและย่ายัดเยียดให้จนกระทั่งบิดาเสียชีวิตลงเขาต้องไปร่วมงานศพของบิดาหรือจะเป็นเพราะกามเทพที่หลงทางห่างหายจากชีวิตของเขาได้กลับมาใหม่ครั้งหนึ่งทำให้เขาได้กลับมาพบกับคนรักที่เคยจากไปนานแสนนานแต่ก็ต้องได้รู้ความจริงที่แสนเจ็บปวดว่าทิพย์มนทาได้กลายเป็นภรรยาของเมธีพี่ชายต่างมารดาของเขาเพราะการวางแผนของย่าแล้วเขาจะต้องทำอย่างไรให้กามเทพกลับมาแผงสอนให้กับเขาทั้งคู่อีกครั้งหนึ่งไม่หลงทางกับชีวิตของเขา คณะเกศทิพย์ขอเชิญท่านฟัง กามเทพหลงทาง
น้องปลื้มรู้จักตั้งแต่อยู่บนเครื่องบินแล้วครับ
อ้าวเจอกันตั้งแต่อยู่บนเครื่องแล้วเลยเนี่ย
ครับคุณทวด คุณอาวีครับนี่แม่ของปลื้มครับแม่ทิพย์มนทาสวยไหมครับ
ทิพย์มนทาเลยครับ
อืมใช่แล้วครับ
สวัสดีค่ะคุณมาทวี ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ ตั้งแต่ลงมาจากเครื่องบินน่ะน้องปลื้มก็บ่นถึงเพื่อนแปลกหน้าที่อายุมากกว่าไม่หยุดปากเลยล่ะค่ะ
ดีแล้วล่ะจะได้รู้จักกันไว้
รู้ไหมวี น้องปลื้มอ่ะถอดแบบวีตอนเด็กๆมาเปียบเลยนะ
นี่ถ้าเดินออกไปข้างนอกใครที่ไม่รู้ก็นึกว่าสองคนเนี่ยเป็นพ่อลูกกันนะ หรือว่ายังไงแม่ภารตี
ค่ะคุณแม่ หน้าตาเหมือนตาวีตอนเด็กๆมากเลย แต่จะไม่เหมือนกันก็ตรงที่น้องปลื้มอ่ะพูดเก่งกว่าเป็นไหนๆ
ฉันจำได้ตอนในวีเป็นเด็ก เป็นพวกเงียบๆถามสิบคำจะตอบสักคำหนึ่งก็เก่งแล้ว
เออคุณย่าคะ หนูขอตัวก่อนนะคะ จะได้พาตาปลื้มไปอาบน้ำ
ก็ดีเหมือนกันแล้วดูสิตัวมอมแมมใหญ่แล้ว
น้องปลื้มครับ อยู่คุยกับคุณอาก่อนนะครับ เราไม่ใช่คนแปลกหน้าต่อกันแล้วนะ
แต่ว่าน้องปลื้มต้องเตรียมตัวไปงานศพคืนนี้นะคะ
คุณแม่ครับน้องปลื้มอยากจะอยู่คุยกับคุณอาก่อนครับ
ไม่เอานะคะน้องปลื้ม อย่ากวนคุณอาสิลูก
แม่ทิพย์ ถ้าอาหลานเขาจะคุยกัน ก็ปล่อยเขาไปเถอะนะ
เออได้ค่ะคุณย่า
ชัยโย
งั้นหกโมงเย็นคุณแม่มารับน้องปลื้มนะคะ
ครับผม
งั้นทิพย์ขอตัวก่อนนะคะ พอดีต้องไปดูสินค้าผ้าไหมที่ทางบริษัทที่กรุงเทพสั่งมาเป็นสินค้าล็อตใหญ่นะคะ
อืมรีบไปเถอะลูก เรื่องธุรกิจการค้าก็ต้องรีบไปขืนชักช้าเดี๋ยวลูกค้าหนีหมด
ไปเถอะหนูทิพย์เดี๋ยวเรื่องน้องปลื้มแม่จัดการให้เอง
ขอบคุณมากนะคะ
แม่ทิพย์เนี่ยขยันทำงานจริงๆเลยนี่ถ้าไม่มีแม่ทิพย์เข้ามาช่วยป่านนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน
ใช่ค่ะหนูทิพย์แกน่ารักมากนะคะขยันแล้วก็ว่าง่าย
ก็แม่น้องปลื้มนี่ครับทั้งสวยทั้งเก่งอยู่แล้ว
<laughs> ช่างพูดจริงๆเลยนะเราน่าส่งไปเป็นทูตจริงๆ
คุณอาวีครับคุณอาเคยไปเที่ยวที่ไหนบ้างหรือยังครับ ให้น้องปลื้มพาไปเที่ยวดีไหมครับโอ้ยอย่าอุดอู้อยู่ในห้องนี้เลย
ยังเลยครับมีทั้งหลายที่ที่อายังไม่เคยไป ถ้างั้นผมขออนุญาตพาน้องปลื้มออกไปข้างนอกนะครับ
ไม่ได้นะตาวีถ้าคุณเมธีรู้เข้าอ่ะเอาเรื่องตายแน่เลย
อากับหลานจะไปเที่ยวข้างนอกด้วยกันมีกฎหมายห้ามด้วยเลยครับ
ไปเถอะตะวี แม่แกก็ทำเป็นกระต่ายตื่นตูมไปได้ อยากจะไปเที่ยวไหนก็ไปเถอะ เอาคนขับรถไปด้วยสิ
ผมขอขับเองดีกว่าครับ ได้ไหมครับคุณย่า
ได้สิทำไมจะไม่ได้ ไปเอากุญแจกับคนขับรถก่อนแล้วกัน เดี๋ยวน้องปลื้มจัดการให้คุณอาด้วยนะครับ
ได้เลยครับคุณย่างั้นปลื้มไปแล้วนะครับ
คุณแม่ไม่น่าปล่อยให้ตาวีพาน้องปลื้มไปเลยนะคะ ก็รู้กันอยู่ว่าคุณเมธีต้องไม่พอใจแน่ๆ
ในเพทีมันไม่พอใจก็ดีละ มันจะได้รู้รสชาติเวลาที่มันทำให้คนอื่นไม่สบายใจบ้างว่าเป็นยังไง
แล้วคุณธนวันกับหนูทิพย์อีกล่ะคะ
โอ้ยแม่คุณนายใหญ่นั่นน่ะเหรอ แค่มีเงินไปรำพัดรำแพนไปสังสรรค์กับเพื่อนก็พอใจแล้วล่ะ ส่วนหนูทิพย์น่ะฉันจะจัดการเอง
แล้วแต่คุณแม่ดีกว่านะคะ เราเรื่องงานจะว่ายังไงคะคุณแม่ ตอนเนี้ยคุณพี่ก็เสียไปแล้วอะ ต่อไป คุณเมธีจะต้องขึ้นแทนคุณมนตรี
แม่พา เราคุยกันแล้วนี่นะ ยังไงก็ปล่อยให้ตาเมธีน่ะขึ้นแทนตามนตรีไม่ได้ บริษัทน่ะได้เจ๊งแน่ๆเลย
แล้วคุณแม่จะให้หนูทิพย์ขึ้นแทนเหรอคะ
มนตรีมันสอนงานให้หนูทิพย์ทุกอย่างแล้วก็ให้แม่ทิพย์ดูแลไปก่อนสิ
แต่ยังไงหนูทิพย์ก็เป็นแค่สะใภ้นะคะจะไว้ใจให้ดูแลงานบริษัททั้งหมด โดยไม่มีคนคุมมันจะไม่ดีนะคะคุณแม่
แล้วใครบอกแม่พาล่ะ ว่าจะไม่มีคนคุม
คุณแม่จะไปดูแลเองแล้วจะไหวเหรอคะ อายุคุณแม่มากแล้วจะต้องไปที่บริษัททุกวัน ผ่าว่าจะไม่ค่อยสะดวกต่อสุขภาพคุณแม่นะคะ
แม่พาไม่ต้องมาตอกย้ำสังขารว่าฉันแก่ก็ได้นะ ฉันไม่ว่าว่าเป็นใบ้หรอก
<laughs> พาน่ะเป็นห่วงสุขภาพของคุณแม่ต่างหากล่ะคะ
ย่า ฉันรู้ ว่าแม่พาน่ะเป็นห่วง เพราะเราเป็นแบบนี้ไง แม่พาพ่อมนตรีถึงได้รักแม่พา
ไม่หรอกค่ะคุณแม่
ไม่อะไรเราน่ะเป็นคนหัวอ่อนไม่น่าจะเป็นเมียน้อยได้เลย ปกติผู้หญิงที่จะมาเป็นเมียน้อยน่ะต้องแกร่งสู้กับทุกอย่างได้แต่หล่อนน่ะไม่เลย
แล้วไม่ดีเหรอคะ พารักคุณแม่ แล้วก็ห่วงคุณแม่เป็นธรรมดา ถ้าคุณแม่ไม่ชอบพาขอโทษนะคะ
ไม่ต้องมาขอโทษหรอก อยู่กันมาจนจะตายจากกันอยู่แล้ว
อย่าพูดอย่างนั้นสิคะ ยังอีกนานนะคะคุณแม่
ฉันรู้ หล่อนน่ะเป็นสะใภ้ที่ดีเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยก็มีแต่หล่อนนี่แหละที่ดูแลฉัน หล่อนน่ะกตัญญูต่อฉันซึ่งเป็นแค่แม่ผัว ความดีของหล่อนน่ะ มันจะทำให้หล่อนได้ลูกชายที่เก่งแล้วก็ฉลาดแล้วก็ยังมีจิตใจที่ดีไม่เบี่ยงเบนเหมือนกับลูกชายของคนบางคน
คุณแม่อย่าไปพาดพิงถึงคุณพี่เลยนะคะ เดี๋ยวมาได้ยินเข้าจะไม่ดีนะคะ
ก็จริงไหมล่ะ ดูตาเมธีสิทำตัวน่าเกลียดขึ้นทุกวัน ฉันจะบอกไว้เลยนะ ฉันอยากให้นายวีมาทำงานแทนตามนตรีพ่อของเขา
คุณแม่คะ คุณพี่กับคุณเมธีคงไม่ยอมหรอกค่ะ ได้เกิดศึกในบ้านแน่ๆเลยถ้าคุณแม่ทำแบบนั้นนะคะ
ถ้าเขาสองคนยอมแต่โดยดี คงเป็นเรื่องผิดปกติแน่ๆละ
ใช่ค่ะ ทั้งสองคนคงไม่ยอมแน่ๆ
แต่ฉันว่าเธอไม่ต้องมาคิดเรื่องนี้หรอก เธอคิดแค่ว่าจะทำยังไงถึงจะเกลี้ยกล่อมในวีให้มาทำงานแทนพ่อเขาดีกว่านะ
พูดแล้วก็น่าอ่อนใจนะคะคุณแม่ ในวีคงไม่ยอมมาทำหรอกค่ะ เขาอะทำงานที่ไร่ทางราชบุรีแล้วอะ แล้วที่นู่นน่ะก็ยังมีคุณพ่ออีก จะทิ้งได้ยังไงล่ะคะ
ก็ไปไปมามาก็ได้นี่นะ สมัยนี้นะการเดินทางไม่ยุ่งยากเหมือนเมื่อก่อนสักหน่อย ขอแค่มีเงินสักอย่างหนึ่ง ไปเครื่องกลับเครื่องวันหนึ่งตั้งหลายรอบนะนะ
มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะคะที่จะให้ตาวีอ่ะทิ้งตาเขาเพื่อมาทำงานทางนี้นะคะ
ฉันเชื่อในเรื่องสายเลือดนะแม่พา ในวีมันอาจจะปฏิเสธฉันได้ แต่มันไม่ปฏิเสธลูกชายของมันหรอกเชื่อฉันสิ
คุณแม่จะเปิดเผยความจริงเหรอคะ
ยังหรอกถ้าทำแบบนั้นมันก็ไม่ตื่นเต้นเร้าใจสิ ทำให้มันคลุมเครือแบบนี้ดีกว่า แต่ไม่ว่าจะยังไง ความจริงก็ต้องเปิดเผยอยู่วันยังค่ำแหละเพราะฉันเชื่อว่าตอนนี้ในวี มันก็คงจะระแวงบ้างแล้วละ
เป็นใครก็ต้องระแวงแหละค่ะคุณแม่ หน้าตาถอดมาเป็นพิมพ์เดียวกันแบบนั้น
ฉันสะใจมากเลยรู้ไหมแม่พา ถ้าในวีจะต้องโหยหาลูกของมัน เหมือนที่พ่อของมันเคยโหยหามัน
คุณแม่คะ มันไม่ใช่ความผิดของนายวีเลยนะคะ
ฉันอยากรู้จริง ถ้าตะพูนตะแก่ปากร้ายนั่น มันรู้ว่ามันมีเหลนน่ารักขนาดนี้ แต่ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้เห็น ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้ดูแล มันจะทำหน้ายังไง
คุณแม่ของคุณมนตรีกับพ่อของเรา จะเป็นอย่างนี้กันไปจนตายกันไปข้างหนึ่งเลยหรือยังไง ไม่ถูกกันทะเลาะกันตั้งแต่รุ่นลูกจนมาถึงรุ่นเหลนก็ยังจะอยากทะเลาะกันอีก เป็นแบบนี้ แล้วเมื่อไหร่จะได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันล่ะเนี่ย
พูดแล้วเสียดาย ฉันอยากให้เธอเป็นเมียหลวงของตามนตรีซะจริง ไม่ได้อยากให้เป็นเมียน้อยแบบนี้เลย
พาทำบุญมาน้อยนะคะ ได้แค่นี้พาก็พอใจแล้วนะคะคุณแม่
จ้าแม่คนมักน้อย เราเนี่ยมันจริงๆเลยนะแม่พา
แล้วเรื่องหนูทิพย์จะว่ายังไงดีล่ะคะ ถ้าให้หนูทิพย์ดูแลบริษัทตอนนี้ ก็คงจะต้องถูกเล่นงานจากทุกๆฝ่ายแน่เลยนะคะ
ยังไงเด็กคนนั้นมันก็ต้องทน เพราะเงินที่ได้จากฉันเนี่ย มันทำให้พ่อกับแม่เขาอยู่รอดได้อีกตั้งนานเลยแหละ
สงสารหนูทิพย์นะคะ แต่ไม่รู้จะช่วยเขายังไงเหมือนกัน
ถ้าสงสารก็รีบจัดการเรื่องตะวีให้เร็วที่สุด ยายทิพย์เนี่ยจะได้โดนน้อยที่สุดเหมือนกัน
เจน โทรไปบอกน้องปลื้มให้หรือยังว่าให้อาบน้ำแต่งตัวได้แล้ว
โทรแล้วค่ะ แต่คุณนายเล็กบอกว่าน้องปลื้มยังไม่กลับบ้านเลยค่ะ
เอ๊ะยังไม่กลับหมายความว่ายังไง
คุณนายเล็กบอกว่าน้องปลื้มออกไปกับคุณมาทวีที่เป็นลูกชายนะคะ แล้วยังไม่กลับมาเลยค่ะ
เหลวไหลจริงๆ แล้วจะทำยังไงล่ะน้ำก็คงจะไม่ได้อาบแล้วจะไปงานศพสภาพมอมแมมได้ยังไงกัน เออแล้วโทรเข้ามือถือคุณมาทวีหรือยัง
โทรแล้วค่ะ คุณวีบอกว่าอยู่ที่ท่าเสด็จกำลังซื้อของอยู่กับน้องปลื้มนะคะ
จะบ้าใหญ่แล้ว ทำแบบนี้ได้ยังไงกัน แล้วจะกลับมางานทันได้ยังไงเนี่ย
เออ แล้วยังบอกอีกนะคะ ว่าจะแวะทานแหนมเนืองก่อนด้วยค่ะ อาจจะกลับมาถึงค่ำๆ
อยากจะเป็นจุดเด่นในงานมากหรือยังไง ชอบหาเรื่องใส่ตัวจริงๆเลย
เอิมให้เจนโทรเร่งกลับไปให้ไหมคะคุณทิพย์คะ
เออไม่ต้องหรอกจ้ะเดี๋ยวฉันโทรเอง
งั้นเดี๋ยวเจนเนี่ยจะไปเอาเอกสารมาให้คุณทิพย์ก่อนนะคะ เออ ก็คงเป็นเรื่องเกี่ยวกับการสั่งผ้าไหมล็อตใหม่นะคะ
ฮัลโหล
สวัสดีครับคุณหนูดี
เรียกทิพย์มนทาดีกว่าค่ะ
ได้เลยครับคุณทิพย์มนทาภรรยาของคุณเมธี มีธุระอะไรจะใช้ผมเลยครับ
กรุณาพาน้องปลื้มกลับมาเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
ทำไมล่ะครับคุณหนูดีเอ้ยคุณทิพย์มนทา
ดิฉันไม่อยากทะเลาะกับคุณนะคะวี รีบเอาลูกชายของดิฉันกลับมาแกต้องไปร่วมงานศพของคุณปู่
ผมกับน้องปลื้มกำลังทานข้าวกันอยู่ การกินอาหารแบบรีบๆจะทำให้ย่อยลำบากเป็นปัญหากับลำไส้นะครับมันจะไม่ดีต่อสุขภาพ
ดิฉันทราบค่ะ แต่เวลานี้ไม่ใช่วิชาสุขอนามัยที่คุณจะต้องมาพูดแบบนี้ ดิฉันอยากให้คุณมาทวีพาน้องปลื้มลูกชายของดิฉันกลับมาเดี๋ยวนี้
<laughs> ลูกชายของคุณคนเดียวหรือไงครับ
ลูกชายของคุณเมธีด้วยค่ะ คุณอย่าต้องทำให้ดิฉันทะเลาะกับสามีเลยนะคะ ถ้าสามีดิฉันรู้ว่าคุณพาลูกชายของเขาออกไปข้างนอกโดยไม่บอกกับเขาก่อน
แม่ฟังดูแล้วเหมือนจะเป็นภรรยาที่แสนดีจังเลยนะครับคุณทิพย์มนทา แต่คุณแน่ใจเลยว่าน้องปลื้มเนี่ยเป็นลูกชายของคุณเมธีจริงๆ
คุณพูดแบบนี้ หมายความว่ายังไงคะคุณมาทวี
คุณฟังไม่เข้าใจเลยครับ คุณเรียนภาษาไทยตกหรือไงไม่ทราบครับ
ดิฉันถามว่าคุณหมายความว่ายังไง
ตรงๆเลยก็คือน้องปลื้มไม่ใช่ลูกชายของคุณเมธี คุณหลอกใครก็หลอกได้แต่ไม่ใช่ผมเพราะผมไม่เชื่อ
อันนั้นก็แล้วแต่ว่าคุณจะเชื่อหรือไม่
ไม่ต้องมาทำเป็นพูดแบบนี้เลยหนูดี คนที่มีสายเลือดเดียวกันเป็นพ่อลูกกันดูไม่ยากหรอก ผมบอกไว้ตรงนี้เลยนะ ผมจะทวงลูกชายของผมคืนเขาต้องเป็นของผม
ไม่มีทาง คุณนะพูดบ้าๆขอบอกเลยนะว่าไม่จริง ลูกปลื้มอ่ะเป็นลูกของคุณเมธี
แค่นี้ก่อนนะน้องปลื้มมาแล้ว
เดี๋ยวก่อนคุณมาทวี คนบ้านี่
นี่ค่ะเอกสารเรื่องผ้าไหมตัวใหม่
เอาวางไว้บนโต๊ะเลยเจน
เออคุณทิพย์คะแล้วเรื่องน้องปื้มเนี่ยตกลงจะเอายังไงกันดีคะ
ทำอะไรไม่ได้แล้วล่ะเจน เราไปที่งานกันเลยก็ได้ ไปดูแลความเรียบร้อยแล้วก็ต้อนรับแขกก่อนดีกว่า
คุณทิพย์จะขับรถไปเองหรือว่าให้คนขับรถไปให้ดีคะ
ก็ให้คนขับรถขับไปดีกว่า วันนี้รู้สึกเหนื่อยๆนะ
ไม่สบายหรือเปล่าคะเนี่ยคุณทิพย์เอายาหน่อยดีไหมคะ
ทานเรียบร้อยแล้วล่ะจะกินยาแก้ไข้เข้าไปนะก็กลัวจะเกิดอุบัติเหตุก็เลยให้คนขับรถให้น่ะ
ดีแล้วล่ะค่ะช่วงนี้นะรณรงค์กันเยอะเลยล่ะค่ะเรื่องเมาไม่ขับง่วงไม่ขับนี่นะคะถ้าใครที่ยังรั้นขับอยู่ถึงจะไม่เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงก็จะถูกส่งไปคุมประพฤติที่สำนักงานคุมประพฤตินะคะ
แหมรู้ดีจังเลยนะเจน มีแฟนอยู่กรมควบคุมความประพฤติหรือไงจ๊ะ
<laughs> เปล่าค่ะ
ตายแล้ว เดี๋ยวก็ไม่ทันน่ะเรารีบไปกันดีกว่าเดี๋ยวได้โดนคุณย่าดุแน่เลย
คนเยอะจังเลยนะคะเนี่ยคุณทิพย์
ใช่เยอะกว่าเมื่อวานอีก
เมื่อวานคนคงยังไม่รู้มั้งคะดูสิคะวันนี้คนเยอะมากเลยนี่ยังไม่ถึงเวลาพระสวดเลยนะคะเนี่ย
ไม่รู้ว่าเก้าอี้จะพอนั่งหรือเปล่านะ งั้นเดี๋ยวฉันไปดูก่อนดีกว่า
อุ้ยไม่ต้องค่ะคุณทิพย์เดี๋ยวเจนไปดูให้เองค่ะคุณทิพย์พักผ่อนก่อนดีไหมคะดูหน้าตาซีดมากเลยนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะยังไหว ยังไงพี่ก็ฝากให้เจนไปดูเรื่องเก้าอี้ให้หน่อยนะ
ได้ค่ะเอ่อเดี๋ยวเจนจะหาของร้อนๆมาให้คุณทิพย์ทานหน่อยดีกว่านะคะ
เอ๊ะทำไมปวดหัวจังเลย สงสัยไข้ขึ้น ตอนนี้ก็ยังพักไม่ได้ น้องปลื้มก็ยังไม่มา จะทำยังไงดีล่ะเนี่ย
ทิพย์
อ้าวคุณเมย์มานานแล้วเหรอคะ
เพิ่งมาถึงเมื่อกี้นี่เองอ่ะมีเรื่องจะคุยกับทิพย์หน่อย
มีอะไรเหรอคะ
ผมอยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมเช็คสั่งจ่ายห้าแสนของผมมันถึงเด้ง
สองแสนของฉันก็เด้งเหมือนกัน
อ่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่
กองไว้ตรงนั้นเลยยะ ตอบฉันมาก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้น ถึงได้ปล่อยให้เช็คของฉันเด้งได้ยะไม่ทิพย์ อย่าตอบว่าไม่ทราบล่ะ ฉันไม่เชื่อหล่อนหรอกนะ
ว่าไงทิพย์ คุณรู้เรื่องนี้ด้วยใช่ไหม ทำไมอ่ะ
ทิพย์ทราบเรื่องนี้ค่ะ คือตอนนี้เช็คทุกฉบับที่คุณพ่อเซ็นออกไป ถูกสั่งระงับจ่าย เนื่องจากผู้สั่งจ่ายเสียชีวิตแล้ว
อะไรนะ ทำไมต้องทำแบบนั้น ใครเป็นคนทำ
ดิฉันทำเองค่ะ แล้วตอนนี้ก็มีคุณย่าที่เป็นผู้มีอำนาจที่จะเซ็นเช็คให้ได้
งั้นหล่อนก็ไปจัดการเรื่องเช็คนี้ให้หน่อยก็แล้วกัน เช็คของฉันกับตาเม
ก็ยังไม่ได้อีกเหมือนกันค่ะคุณแม่ เพราะว่าคุณย่าจะต้องเซ็นกับคนที่จะมาทำงานตำแหน่งแทนคุณพ่อเท่านั้นค่ะ
แล้วตอนนี้ฉันจะใช้เงินยังไงล่ะ จะทำยังไงกัน
ก็ต้องไปคุยกับคุณย่าค่ะ ดิฉันไม่มีอำนาจอะไรที่จะตัดสินใจได้เลย
เม พูดกับคุณย่าเผื่อแม่ด้วยก็แล้วกันนะ แม่กับคุณย่าน่ะพูดกันคนละภาษา
ผมไม่กล้าพูดกับคุณย่าหรอกครับคุณย่ารู้เรื่องแค่ไหนก็รู้ๆกันอยู่ ถ้าเข้าไปเรื่องเงินเงินทองทองกับคุณย่า มันเป็นเรื่องที่พูดยากนะครับคุณแม่
จริงสิแต่ปลื้มไงเมแต่ปลื้มมาจากกรุงเทพแล้วไม่ใช่เหรอ คุณย่าน่ะรักน้องปลื้มแกจัดการให้น้องปลื้มไปประจบแล้วก็พูดเรื่องนี้สิ
ผมยังไม่เห็นน้องปลื้มเลยนะครับแม่
อะไรกัน นี่แกยังไม่ได้เจอลูกเลยเหรอมัวแต่ทำอะไรอยู่
เอาเถอะครับ นี่น้องปลื้มอยู่ไหนอาทิตย์ ทำไมไม่เห็นอยู่ในงานเลยตั้งแต่มาเนี่ย
เออคือ
ตายแล้วถ้าน้องปลื้มเข้ามากับตะวีแบบนี้ เดี๋ยวได้เกิดเรื่องแน่ จะทำยังไงดีล่ะเนี่ย เราคอยไปห้ามทัพก่อนดีกว่า คุณแม่กำลังคุยกับแขกผู้ใหญ่ ถ้าท่านเห็น เดี๋ยวท่านต้องเข้าไปจัดการ
นั่นมันไอ้ลูกเมียน้อยนี่สะเอะมาได้ยังไง
อีวี
ทิพย์ ทำไมปล่อยให้น้องปลื้มมากับนายวีได้ทำแบบนี้หมายความว่ายังไงฮะ
เออคือ
คุณพ่อคุณแม่คุณย่า สวัสดีครับน้องปื้มมาช้าเพราะไปเที่ยวกับคุณอาวีมาครับ
น้องปลื้ม ไปกับคนแปลกหน้าได้ยังไง
โอ้ยคุณเมธีครับ ผมกับคุณเมธีไม่ได้เป็นคนแปลกหน้ากันสักหน่อย เป็นลูกพ่อเดียวกันแค่คนละแม่แค่นั้นเอง
เงียบปากไปเลยนะไอ้ลูกเมียน้อย
อ้าว คุณแม่ใหญ่ก็มาเลยครับเนี่ยสวัสดีครับ
แกเป็นแค่ลูกเมียน้อยอย่ามาตีเสมอลูกชายของฉันจำไว้
โอ้โห ไม่เจอคุณแม่ใหญ่ตั้งนานปากคอยังเหมือนเดิมนะครับ
คุณนายใหญ่คะแขกเหลือมองกันเต็มเลยเออดิฉันขอร้องเถอะนะคะอย่าเสียงดังแบบนี้เลย อายแขกที่มาร่วมงานบ้างเถอะนะคะ
ฉันเป็นเมียที่ถูกต้องทำไมต้องอาย คนที่น่าจะอายน่าจะเป็นหล่อนนะที่เป็นเมียน้อยนะ
หาเรื่องจริงๆเลย นี่ถ้าเขาไม่เอาลูกเราไปก็คงไม่เกิดเรื่อง
ฉันคงพูดไม่ผิดหรอกนะ ขนาดเมียน้อยอย่างเธอยังไม่อายเลย
เวลาผ่านไปกี่ปีกี่ปีเหมือนเดิมเลย
แกมาได้ไงนายวี
นั่นสิ ร้อยวันพันปีแกไม่เคยมาดูแลพ่อของแกเลยพอพ่อตายปุ๊บแกก็วิ่งร่อมาร่วมงานศพแบบเนี้ย มันหมายความว่ายังไงจะมาขอแบ่งมรดกหรือไงกัน
พูดพอหรือยังครับคุณธนวัน
แม่นี่ช่วยแม่ด้วยสิดูดูไอ้ลูกเมียน้อยมันสิมันมองหน้าเหมือนจะฆ่าแม่เลยอ่ะ
หยุดสักทีเถอะนะพูดจาน่ารำคาญเนี่ยถ้าตบคนแก่จะเสียค่าปรับสักกี่ร้อยเนี่ย
อ้าวช่วยด้วยไอ้ลูกเมียน้อยมันจะฆ่าฉัน
ถ้าแกทำอะไรคุณแม่นะวี ฉันจะโทรเรียกตำรวจมาจับแก
ก็เอาสิเอาเลย อยากโทรเรียกตำรวจก็เรียกเลย เอามาทั้งโรงพักเลยนะ งานศพคุณพ่อจะได้ลงพาดหัวข่าวหนังสือพิมพ์ไปเลยดังดีออกผมชอบ
นี่มันอะไรกันเนี่ยฮะ นี่มันงานศพนะ มาเอะอะโวยวายเป็นงิ้วหลงโรงกันหรือยังไง
คุณแม่คะคุณแม่ก็ลองถามไอ้ลูกเมียน้อยนี่สิคะว่ามันเป็นอะไรมันบ้าไปแล้วมันจะฆ่าวันค่ะคุณแม่
ฉันยังไม่เห็นว่าในวีมันจะทำอะไรเลย มันก็ยืนของมันเฉยๆ ก็มีแต่เธอนั่นแหละที่ทำเสียงเอะอะโวยวาย พระท่านกำลังสวดอยู่แล้ว ถ้าหล่อนเห็นแก่ผัวของหล่อนสักนิด ก็มีน่าจะเอะอะโวยวายแบบนี้
คุณแม่ไม่แปลกใจเหรอคะว่าพอพ่อตายลูกเมียน้อยมันก็โผล่มางานศพทันทีเลย
ฉัน เป็นคนเรียกให้เจ้าวีมันมาเอง มีปัญหาอะไรไหม วีเป็นลูกชายไม่มางานศพของพ่อตัวเองได้ยังไงกัน ในวี พาย่าไปนั่งฟังพระสวดที ย่าพูดมากแล้วก็เหนื่อย
คุณย่าครับคือว่า
ในเม มีอะไรเอาไว้พูดกันพรุ่งนี้ที่บ้านก็ได้ ย่าคงจะไม่รีบร้อนตายตามพ่อของแกไปคืนนี้หรอก แม่พาน้องปลื้ม ไปกับย่าให้หมด วีพาย่าไปเถอะ
ครับคุณย่า
มันไส้คุณย่าของเมย์เหลือเกิน คนอะไรแก่แล้วยิ่งเลอะเลือนไม่รู้ว่าอะไรเป็นของแท้อะไรเป็นของเทียม
คุณแม่ครับหยุดเถอะครับ เมว่าเราไปนั่งฟังพระสวดกันดีกว่าอย่าให้คนเขามองมากกว่านี้เลยครับ
แม่ไม่อยากฟังพระสวดแล้ว ขอกลับบ้านก่อนได้ไหมบอกตรงๆเลยว่าแม่ไม่อยากนั่งตากหน้าอยู่ที่วัดนี่อีก
งั้นเมย์ไปส่งคุณแม่แล้วกัน
ก็ดีเหมือนกัน
ทิพย์ถ้าคุณย่าถามถึงผมกับคุณแม่ คุณช่วยบอกด้วยนะว่าผมพาคุณแม่ไปหาหมอคุณแม่ไม่สบาย
ได้ค่ะเดี๋ยวทิพย์จะบอกให้นะคะ
แล้วเรื่องเช็ค ยังไงก็หาทางคุยกับคุณย่าให้ผมด้วย
คุณย่าตัดสินใจไปแล้วทิพย์ก็คงทำอะไรไม่ได้หรอกค่ะ
อืมงั้นผมจะจัดการเรื่องนี้เอง ยิ่งตอนนี้เอวีมาด้วย ไม่รู้ว่า มันจะเอาสมบัติอะไรของคุณพ่อบ้าง คุณแม่ขึ้นไปนอนเถอะครับ
เมย์ นั่งคุยกับแม่ก่อนได้ไหม อย่าเพิ่งกลับไปงานศพเลย ป่านนี้ถ้าเมย์ย้อนกลับไปพวกแขกก็คงทยอยกลับกันหมดแล้ว
ผมไม่ได้กลับไปงานศพหรอกครับคุณแม่
นี่เมย์จะไปคอนโดไปหาคนนั้นเหรอ
ครับคุณแม่
เมย์ แม่ไม่ห้ามหรอกนะ ถ้าหากว่าคุณพ่อยังมีชีวิตอยู่ อย่างน้อยคุณพ่อก็ยังเป็นร่มโพร่มไทรให้เราสองคนแม่ลูกได้ พ่อเขายอมรับได้ในสิ่งที่ลูกเป็น แม่ก็รับได้แต่คนอื่นคงไม่
คุณแม่หมายถึงคุณย่าเหรอครับ
ใช่ลูก แม่รับเมย์ได้เพราะเมย์เป็นลูกของแม่ไม่ว่าเมย์จะเป็นอะไรเมย์ก็น่ารักสำหรับแม่ตลอด ตลอดเวลาน่ะ เมย์อยู่ข้างแม่ตลอด
ไม่ว่าจะยังไงเมย์ก็อยู่ข้างแม่ครับ
ใช่ไงลูก แต่ย่าของเมย์เนี่ยเป็นผู้หญิงแก่จอมเผด็จการ ถ้าไม่ใช่เพราะย่าของแกให้ท้ายพ่อแกนะ พ่อแกไม่มีทางไปยุ่งกับนางภารดีนั่นหรอก
แม่ครับ อย่าไปพูดเรื่องที่มันผ่านมาแล้วนะครับมันทำให้เราไม่สบายใจเปล่าๆ
มันผ่านมาแล้วก็ใช่ลูกแต่มันมีผลต่อเนื่องนะเมย์ ไอ้วีมันคงไม่แค่มาร่วมงานศพของพ่อเราหรอก แม่คิดว่ามันน่ะมาเรื่องมรดกของพ่อเรา
ถ้ามองกันตามความจริงไอ้วีมันก็เป็นลูกที่พ่อรับรองบุตรเหมือนกัน มันก็มีสิทธิตามกฎหมายนะครับแม่
เมย์ แล้วแกจะยอมให้มันมายุ่งกับมรดกของคุณพ่อเหรอ แต่แม่บอกเลยนะว่าแม่ไม่ยอม มันจะต้องอยากได้มรดกของคุณพ่อทั้งหมดแน่ๆ
มันทำแบบนั้นไม่ได้หรอกครับคุณแม่ยังไงผมก็ไม่ยอมเหมือนกัน
ใช่ เรามาก่อนสมบัติเราก็ต้องได้เยอะกว่า
เดี๋ยวนะครับรับโทรศัพท์ก่อน ไปครับ อ๋อครับได้ครับ งั้นอีกประมาณครึ่งชั่วโมงผมไปถึงนะ ครับแม่อยู่กับคุณแม่แค่นี้ก่อนนะครับ
ท่านผู้ฟังที่รัก กามเทพหลงทางจะบทประพันธ์ของกรุงญฉัตรฟ้าครามจัดทำเป็นบทละครวิทยุจากการแสดงของคณะเกศทิพย์รัฐยาให้เพลงและเสียงประกอบผิวเผือกแห่งรุ่งสยามบันทึกเสียงกัลยาธนคงควบคุมการแสดงรุ่งสยามดำเนินงานได้ผ่านท่านผู้ฟังไปแล้วสำหรับวันนี้ขอเชิญท่านติดตามกามเทพหลงทางในตอนต่อไปซึ่งคณะเกศทิพย์จะได้เสนอเพื่อความบันเทิงแก่ท่านเป็นประจำในเวลาและทางสถานีเดียวกันนี้ก่อนจากกันขอให้ผู้ฟังทุกท่านจงโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ